ประเด็นหลักแล้วก็ประเด็นที่เป็นหัวข้อใหญ่ของเราวันนี้นะฮะนั่นก็คือ JUJUTSU KAISEN : ZERO The Movie นะฮะมหาจอมเวทผนึกมาร ภาคศูนย์ The Movie นะฮะก็ถือว่าเป็น หนังที่ตอนแรกไม่ได้รู้สึกอยากดูเท่าไหร่อ่ะพูดตามตรงว่าไม่ได้รู้สึกอยากดูอะไรกับมันเท่าไหร่ แต่ไปไปมาๆก็อยากดูได้เพราะว่าไปดูแอนิเมชันมานะครับที่รีวิวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะแล้วชอบมากชอบจริงๆแบบเฮ้ย นี่มันคือทางของเราเลยนะครับชอบการเล่าเรื่อง ชอบ detail ชอบอะไรหลายต่อหลายอย่างชอบ pacing ของมันชอบที่ว่ามันไม่ต้องไปฝึกวิชาอะไรมากมายชอบฉากแอคชั่นชอบตัวละครชอบวายร้ายคือชอบแทบจะทุกอย่างอาจจะไม่ได้ชอบช่วงนึงที่แบบว่าเอาตัวละครมาสู้ใส่กันอะมีช่วงนึงเอาตัวละครพวกเดียวกันมาสู้ใส่กันแล้วรู้สึกว่า มันไม่ได้ความตื่นเต้นกับการเล่าเรื่องแบบนี้รู้สึกความเข้มข้นมันค่อนข้างที่จะต่ำ นะครับก็เลย ไปดูหนังเรื่องนี้ด้วยความรู้สึกตื่นเต้นมากๆแต่ก็ต้องยอมรับเมื่อ ดูจบออกมาแล้วความรู้สึกแรกเลยคือ ผมว่ามันไม่ควรจะเป็นหนังว่ะผมไม่รู้สึกว่ามันไม่ควรจะเป็นหนังว่ะผมรู้สึกว่า มันควรจะเป็นซีรีส์ว่ะมันควรจะเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์มันควรจะเป็น part หนึ่งของซีรีส์อาจจะเป็นช่วงเวลาที่โอเค สร้างมาเป็นตอนพิเศษออกมาระหว่างซีซั่น1กับซีซั่น2หรือจะเป็นตอนพิเศษฉายเป็น OVA อะไรก็ได้ ผมมีความรู้สึกว่าการเป็นหนังของมันน่ะมันทำให้ pacing ของเรื่องราวแม่งเสีย อันนี้ส่วนตัวเลยนะ คือหนังเรื่องนี้เป็นภาคศูนย์อย่างที่บอกมันเป็นเล่าเรื่องราวของตัวละครชื่อยูตะซึ่งในซีรีส์มันมีพูดว่าเฮ้ยมันมีรุ่นพี่จริงๆมี4คนแต่คนนึงมันเก่งมากปีที่แล้วแล้วมันก็ไม่ได้เล่าหรอกว่ารุ่นพี่คนนี้มันหายไปไหน เรื่องนี้ก็จะเล่าว่าเฮ้ยยูตะมันมาเป็นสมาชิกของแก๊งนี้ได้ยังไงมันเป็นใครทำไมมันเก่งมากเก่งมากเพราะอะไรนู่นนั่นนี่ซึ่งคุณก็ไปดูในโรงมันเองนะแต่ผมจะไม่ลง detail ตรงนั้นนะเพราะเดี๋ยวมันจะ spoil แต่ในความคิดของผมอ่ะผมรู้สึกว่า ผมดูหนังไป15นาทีแรกอ่ะผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ไอเนี่ยมันควรจะเป็นตอนจบของ EP 1ของหนังของถ้าเป็นซีรีส์มันควรจะเป็นจบ EP 1เพราะว่ามันเล่าเรื่องได้ในระดับหนึ่งแล้วอะมันเล่าเรื่องว่าเฮ้ยไอคนนี้มาเป็นแบบนี้แบบนี้อ่ะนี่อ๋อมัน มีพลังอะไรนู่นนั่นนี่ปุ๊บ ผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันควรจบ EP 1แล้ว แล้วก็ไปต่อที่ EP 2ก็จะเล่าเรื่องราวอะไร EP 3 EP 4 EP 5ก็ไปเล่าเรื่องราวต่อเนื่องได้แต่ด้วยความเป็นหนังเนี่ยมันต้องขมวดทุกอย่างเหลือชั่วโมงครึ่งอะผมรู้สึกว่ามันทำให้ pacing ทุกอย่างของหนังเรื่องนี้การขับเคลื่อนของหนังเรื่องนี้มันเสียไอ้15นาทีแรกที่ควรจะเป็นตอน1มันก็ต้องมีตอน2มีต่อเนื่องแล้วมันกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราชื่นชอบในซีรีส์มากๆที่มันดำเนินเรื่องเร็วแต่ในแต่ละตอน พอมันดำเนินเรื่องเร็วแบบนั้นแต่มันอยู่ในภาวะของ1ชั่วโมงครึ่ง มันดันกลายเป็นข้อเสีย มันดันกลายเป็นเฮ้ย ชั่วโมงครึ่งทุกอย่างเกิดเร็วมากไอ้นี่อ๋อไอ้นี่ไปทำนี่อ๋อนี่กลับมาไอ้นี่ไปทำโน่นไอ้นี่ไปทำโน่นคือเหมือนว่า มันเร็วอ่ะมันเร็วเกินไปจนเรารู้สึกว่ากูยังไม่ทันจะอยู่กับตัวละครกูยังไม่ทันที่จะซึมซับอะไรกับตัวละครเลยในขณะที่ซีรีส์มันจะมีช่วงเวลาที่แบบเฮ้ยแอคชั่นก็นานจะได้คุยกันได้เรียนรู้ตัวละครมากมากมากแต่อันเนี้ยเรารู้สึกว่ามึงยังไม่ทันให้กูตัวละครรู้จักอะไรเลยไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วเอาไปทำนู่นไปทำนี่ไปทำโน่นไปทำนู่นมันเหมือนว่ามันไม่มีช่วงเวลาหยุด ที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่กับตัวละครขนาดนี้ ความสัมพันธ์ของตัวละครกับทีมที่เราเห็นน่ะ ผมรู้สึกว่าเขาเล่าได้ดีแล้วนะ เขาเล่าได้ดีแล้วโดยเฉพาะความสัมพันธ์ของสองคอหลักของตัวละครในเรื่อง ซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ย มาเล่าแล้วเราคลิก คือมันไม่ค่อยจะมีแบบว่า positive ผมรู้สึกว่าในกวนโชเนนมันไม่ค่อยมีความสัมพันธ์แบบว่า positive ต่อกันสักเท่าไหร่ <laughs> มันมีแต่แบบกูจะเป็นคู่แข่งมึงกูจะเป็นคู่แข่งมึงแต่มันไม่ค่อยมีความรู้สึกสัมพันธ์ที่แบบเป็นความรู้สึกเชิงบวกว่า เราสนับสนุนกันนะเว้ยเราเป็นเพื่อนกันเราสนับสนุนกันเว้ยกูชื่นชมมึงแบบนี้นะเว้ยเพื่อน มึงก็ชื่นชมกูแบบนี้ได้ต่างคนต่างแบบมีความสัมพันธ์แบบ เขาเรียกว่าแบบ เขาเรียกว่าต่างคนต่างชื่นชมกันเป็นความสัมพันธ์แบบ positive ที่ต่างคนต่างผลักดันกันเราจะไม่ค่อยเห็นในตระกูลโชเนนเท่าไหร่แต่เรื่องนี้เขามีแล้วผมรู้สึกว่าเขาถ่ายทอดมาได้ดีด้วยช่วงเวลาที่เขามีขนาดเขามีเวลาแค่ชั่วโมงครึ่งอ่ะเขาถ่ายทอดด้านนี้ได้เพียงแต่ว่ามันไม่ได้กลายเป็นความสัมพันธ์แบบที่เราดู ในซีรีส์ที่เรารู้สึกมันเรามีเวลาที่จะอยู่กับมันเยอะเราก็เห็นความสัมพันธ์ของตัวละครความผูกพันของตัวละครซึ่งมันให้ภาพของความเป็นทีม ที่เฮ้ยตอนนี้สัมพันธ์กับตัวนี้ว่ะตัวนี้ความสัมพันธ์กับตัวนี้ว่ะแต่เนี้ยด้วยความที่ว่ามันน้อยเกินไปผมก็เลยรู้สึกว่า ไอความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นมัน work สำหรับหนึ่งตัวละครเท่านั้นคู่เดียวอะแทนที่มันจะ work สำหรับทุกๆคนในเรื่อง หรือบางทีก็เป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างแบบตอนต่อสู้ซึ่งมันก็เป็นแบบความ respect บางอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันควรจะให้เวลาที่ เราพักเราได้พักเราได้ผ่อนบ้าง แต่ด้วยความที่เป็นหนังชั่วโมงครึ่งทุกอย่างมันก็เลยต้องไปเร่ง ผมชอบ JUJUTSU KAISEN ในซีรีส์คือตอนแบบพวกตอนที่มันไร้สาระตอนแบบเล่นเบสบอลตอนอะไรอย่างเงี้ยที่ผมรู้สึกว่า มันเป็นตอนที่ผ่อนตัวละครมันตัวละครทุกตัวมันต้องมีช่วงผ่อน เพื่อให้ทุกคนมันคลายตัวเองออกมา ก่อนที่มันจะไปขมวดปมใหม่ใช่ไหมแต่เนี้ยด้วยความชั่วโมงครึ่งมันไม่มีช่วงเวลาผ่อนเลยมันแบบเหมือนจะผ่อนแล้วบีบเข้ามาใหม่เหมือนจะผ่อนแล้วบีบเข้ามาใหม่เหมือนจะผ่อนแล้วบีบเข้ามาใหม่ ทุกอย่างมันก็เลยเร่งรีบแล้วก็เร่งร้อนไปหมด จนในแง่ของอารมณ์ความรู้สึกอะในแง่ของแบบความสนุกในแง่ของเรารู้สึกว่ามันต้องถ้าเป็นหนังธรรมดาใช่ไหมมันก็ต้องค่อยๆ build up ทีละนิด build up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  จนพระเอกไประเบิดตอนสุดท้ายใช่ไหมถ้าเป็นหนังเรื่องอื่นแต่เรื่องเนี้ย15นาทีแรกพระเอกระเบิดแล้วครึ่งชั่วโมงพระเอกระเบิดแล้ว ชั่วโมงสุดท้ายพระเอกระเบิดแล้วมันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า มันไม่ได้แบบมันไม่ได้ไต่อารมณ์ความรู้สึกอ่ะ มันระเบิดมันแบบแทนที่มันจะแบบกึบกึบกึบแบบรวมเงี้ยแล้วก็ระเบิดตู้มทีเดียวมันกลายเป็นระเบิด15ทีระเบิด15ทีระเบิด แล้วพอสุดตอนสุดท้ายแล้วที่มันระเบิดที่ควรจะเป็นลูกที่มันใหญ่ที่สุดลูกที่มันทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ยมันรอที่เรารอเวลานี้มันนานแล้วมันต้องอย่างนี้แหละสดใจว้ายสดใจ มันไม่ effective เท่าที่ควร เพราะว่ามึงเล่นระเบิดทุก15นาทีซึ่ง ผมเข้าใจในระดับหนึ่งนะที่มันต้องเป็นแบบนี้เพราะว่า ในมังงะมันไม่ได้จะต้องเป็น1ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมในมังงะมันก็มีวิธีเล่าที่มันไม่เหมือนกันมันก็จะต้องมีฉากแอคชั่นเพื่อจะเล่าอะไรบางอย่าง arc หนึ่งอะจบ arc หนึ่งพระเอกเรียนรู้พลังพระเอกเรียนรู้เรื่องโลกของ JUJUTSU KAISEN พระเอกเรียนรู้เรื่องนู่นนั่นนี่ผู้ร้ายปีศาจมันก็ต้องใช้วิธีการนี้ซึ่งอย่างที่บอกพอมันอยู่ในซีรีส์ที่เราได้ดูมาแม่ง work เพราะมันเป็นซีรีส์แต่พออยู่ในหนัง มันขัดหูขัดตาไปซะหน่อยนะครับ บุคลิกของพระเอกตอนแรกผมก็รำคาญแต่ผมดูไปเรื่อยๆผมก็เฉยๆผมก็รับได้แล้วก็ เขาก็เองก็เข้ากับแก๊งนี้3คนนี้ได้ดีนะครับแก๊งแพนด้าเรียกแก๊งแพนด้าได้ดีนะครับพอเข้ากันดู smooth พอดูตอนจบเราก็รู้สึกว่าดู smooth เพียงแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ค่อยซื้อความผูกพันกับทั้งแก๊งเท่าไหร่อาจจะซื้อความผูกพันในเชิงของคนสองคนซะมากกว่าในการเป็นเพื่อนในแชร์แบบ positive ผมก็ชื่นชอบในตอนนั้น ฉากแอคชั่นคุณภาพของแอนิเมชันก็ยังสูงเหมือนเดิมเหมือนดูซีรีส์เลยเหมือนสูงโอ้คันเคลื่อนไหวพลังต่างๆ แต่ส่วนตัวนะ รู้สึกว่าไม่ได้มีความ ดูจบแล้วไม่มีความรู้สึกว่าโอ้กูอยากดูใน IMAX พอเรื่องนี้เข้า IMAX นะครับ ผมไม่ได้มีความรู้สึกว่าโอ้อยากจ่ายตังค์เพิ่มไปดู IMAX Lightyear ผมรู้สึกนะ15นาทีแรก Lightyear ผมรู้สึกว่า นี่คือสิ่งที่ควรจะดูใน IMAX แต่เรื่องนี้คือ ก็รู้สึกว่ามันภาพมันสวยแต่ว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกความอลังการความยิ่งใหญ่ความแบบ มโหฬารของภาพของเรื่องที่จะเล่าจนรู้สึกว่าโอ้ฉันต้องการดูใน IMAX ไม่มีความรู้สึกแบบนั้นรู้สึกว่ามีคุณภาพแต่ว่า ก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับเหมือนไอ้ก่อนหน้านี้ทันจิโร่ Demon Slayer ที่ผมไปดูในโรงก็เหมือนกันก็ภาพสวยทุกอย่างสวยสะใจแต่ว่าแต่ยอมรับนะอันนั้นอินอันนั้นจะร้องไห้อันนั้นโหดมากแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ได้ถึงจุดนั้น พวกไวร้ายอะไรเข้ามาก็รู้สึกว่ามันก็สนุกดีดูได้เพลินๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไปลงรายละเอียดว่าแต่ละตัวมีพลังอะไรหรืออะไรมากมายจนทำให้เรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นกับการต่อสู้มากมายนัก เราไม่รู้สึกเพราะเราไม่รู้ว่าใครมีพลังอะไรไอพี่โกโจเนี่ยผมก็ยังไม่ถึงวันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าแกมีพลังอะไรเลยไม่ได้เข้าใจพลังแกเพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้สึกว่าการต่อสู้แต่ละคนมันเป็นอะไรที่มันตื่นเต้นมากเท่าไหร่นักอ่ะมันก็สู้กันไอ้นี่ต่อยไอ้นี่นี่ต่อยนั่นมันก็ไม่ได้ตื่นเต้น อะไรมากมายเท่าไหร่นักก็รู้สึกว่า มันอยู่ในระดับที่มีคุณภาพแต่ว่าก็ไม่ได้เร้าใจหรือตื่นเต้นมากมายแสนเข็ญอะไรเท่าไหร่นักนะครับ โดยภาพรวมได้ผมพูดนะThe Movie 0เนี่ยก็คือเป็นในเชิงของคุณภาพในเชิงงานภาพในเชิงแอนิเมชันก็ถือว่ายังสามารถรักษามาตรฐานของซีรีส์ได้เลยเพียงแต่ว่า pacing จังหวะของเรื่องอะที่ดีมากๆในซีรีส์อะมันใช้ไม่ได้กับการเล่าเรื่อง1ชั่วโมงครึ่งของหนัง มันก็เลยกลายเป็นว่ามันเราดูเหมือนซีรีส์ที่เอามาเรียงต่อกันและยัดเหลือชั่วโมงครึ่งแทนที่เราจะค่อยซึมซาบความรู้สึกของแต่ละตอนซึมซาบความรู้สึกของตัวละครเราได้อยู่กับตัวละครเห็นความผูกพันของตัวละครนู่นนั่นนี่มากมายมากยิ่งขึ้นอ่ะเราดันรู้สึกว่าเราไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นแล้วพอไอ้ความรู้สึกตรงนี้มันไม่ได้พอกพูนมามากพอตอนสุดท้ายที่มันควรจะเป็นบอสใหญ่ที่เราควรจะห่วงหาทุกคนห่วงพระเอกห่วงชะตากรรมพระเอกห่วงตัวร้ายเกลียดตัวร้ายอะไรก็ตามแต่เราดันไม่รู้สึกเท่าไหร่นักนะครับแต่ผมชอบ ความสัมพันธ์ระหว่างพี่โกโจกับผู้ร้ายนะที่ดูในซีรีส์ผมจะงงๆเท่าไหร่ว่ามันจะอะไรกันนักหนาวะแต่พอดูอันเนี้ยผมเริ่ม get ผมรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเป็นคู่ปรับเป็น ดัมเบิลดอร์กินเดอร์วันเป็น อะไรอะไม่รู้เลยผมไม่รู้ว่าคู่ปรับที่แบบว่าเอาลูกน้องไปสู้ มัน <laughs> เรียกว่าอะไรอะลูกกระจอกไปสู้แบบนั้นผมชอบความสัมพันธ์ ของคู่นี้แล้วก็ชอบในการที่ เขาต่างคนต่างก็มีวิธีคิดของตัวเองนะครับแต่ว่าก็อยากจะเข้าใจผู้ร้ายมากกว่านี้นะ ว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้เขาคิดไปแบบนั้นมันก็ต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างมันต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างแหละเพียงแต่ว่าอาจจะต้องดูในซีรีส์ซึ่งก็ดีกันแล้วไปเล่าในซีรีส์ดีกว่าเพราะว่ามันเหมือนจะมีเวลาให้ผลิบานมากกว่าในเวอร์ชันนี้นะครับก็ตามนี้ก็เรียกได้ว่าคุณภาพก็มีเพียงแต่ปัญหาคือ ต้องมาอยู่ในหนังแล้ว pacing ของตัวเองทำได้ไม่ดีพอนะครับก็เลยออกมากระท่อนกระแท่นแม้ว่าจะมีอะไร work แต่ก็ยังกระท่อนกระแท่นอยู่ดีนะครับสำหรับ JUJUTSU KAISEN ZERO The Movie นะครับก็ใครคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะชอบไม่ชอบชอบเหมือนกันไม่ชอบพี่ตรงนี้มีอยู่แล้วถ้าตรงนี้เขาตัดไปเยอะหรือเฮ้ยพี่ในมังงะก็เป็นอย่างนี้เฮ้ยลองแชร์ลองบอกกันมาได้นะครับผมเองก็ไม่ได้รู้อะไรแบบนี้มากเท่าไหร่นักนะบอกทุกคนไว้ก่อนก็รู้เท่าที่ มีอยู่ใน <laughs> เขาเรียกว่ามีอยู่ในซีรีส์นั่นแหละที่เป็นอนิเมะ มันอาจจะมีเหตุผลที่ต้องเล่าแบบนี้พี่มันต้องมีฉากนี้เพราะว่าจะตีไปตรงนี้อะไรก็บอกกันมาได้นะครับผมอาจจะไม่ได้รู้เยอะเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ JUJUTSU KAISEN นะครับว่าแต่ไคเซ็นวะ